ถ้าคุณอยากได้รถ SUV สไตล์ All in One ซิ่งได้สบายได้ก็ต้อง Mazda CX-8 คันนี้เลยครับ มาแล้วครับสำหรับ Mazda CX-8 สภาพใหม่ราคาประหยัด ซึ่งจากราคารถใหม่ที่ 1,599,000 บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 729,000 บาทเท่านั้น ประหยัดเงินกันไปได้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนเรื่องออปชั่นกับวัสดุงานประกอบก็มีมาแบบเวอร์วังมาก แค่ดีไซน์ด้านนอกนี่ก็มาแบบหรูหรา มีความใกล้เคียงพวกรถยุโรปราคาแพงๆเลยครับ อีกทั้งภายในห้องโดยสารเองก็ยังดูเรียบร้อย มีความมินิมอลหน่อยๆ แต่แอบให้ความรู้สึกแพงเอาเรื่องนะเนี่ย แต่อย่าให้ภาพลักษณ์ความมินิมอลของ CX-8 คันนี้หลอกตาไปนะครับ เพราะว่าด้วยเครื่องยนต์วาล์วแปรผันคู่ที่แรงเหลือรับประทาน ประกอบกับช่วงล่างมี feeling แน่นๆ ขับสนุกเกาะถนนดีเยี่ยม จึงทำให้การขับขี่แบบเร่งแซงเน้นทำเวลาก็ทำได้ง่ายมากๆด้วย ซึ่งถ้าดูภาพรวมทั้งหมดของ Mazda CX-8 คันนี้แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่านี่เป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์อีกรุ่นที่ตอบสนองการใช้งานได้ทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ครับ